ห้า คำถามที่ต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนตัดสินใจเรียนพยาบาล ข้อแรก Service Mind น้องๆ มีความมุ่งมั่นในการช่วยเหลือคนอื่นจริง ๆ หรือเปล่า เพราะการเรียนพยาบาลต้องมีความเอาใจใส่ ความมุ่งมั่นในการดูแลผู้ป่วย และให้การช่วยเหลืออย่างเต็มใจจริง ๆ ข้อ สอง Pressure ความกดดัน น้องๆ พร้อมที่จะเผชิญความกดดัน หรือสถานการณ์ที่ท้าทายหรือเปล่า ข้อ สาม Teamwork การเป็นพยาบาลจำเป็นต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นให้ได้ โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ ข้อ สี่ Problem solving หรือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าตาม เอส โอ พี ของการทำงาน และข้อ ห้า Long Life Learning คือการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพราะพยาบาลต้องมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เพื่อปรับปรุงทักษะและความรู้ใหม่ๆ ทางการแพทย์ ถ้าน้องๆ คนไหนมีใจรักการเป็นพยาบาล มาสานต่อความฝันและเรียนรู้ทักษะเหล่านี้ได้ที่มหาวิทยาลัยเนชั่น มหาวิทยาลัยแห่งโอกาสสำหรับทุกคน
สมัครเรียนหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ แอท เอ็น ที ยู สองศูนย์สองห้า นะคะ
อาจารย์พี่แพทกับอาจารย์พี่อิ่มรออยู่ค่ะ